แล้วหลังจากนี้เรามีแผนจะร่วมงานกับ GDH อีกไหมคะ
ผมมาอยากร่วมอยู่แล้ว ผมมาอยากร่วมอยู่แล้วแต่ อ่า GDH ผมผมไม่รู้ว่า GDH อยากร่วมงานผมหรือเปล่าก็นั่นแหละครับ เออผมผมไม่ได้พูดเพื่อเพื่อดราม่าอะไรนะผมพูดผมพูดเล่นนั่นแหละครับก็หวังถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานแน่นอนครับผมเพราะว่า GDH เขาเป็นหนึ่งในบริษัทที่แบบผลิตภาพยนตร์ออกมาแบบตัว top top ของประเทศไทยอยู่แล้วครับผม
ค่ะอย่างตอนนี้งานที่จีนเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้เหรอครับตอนนี้ต้องเลื่อนไปแบบอย่างไม่มีกำหนดเลยครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะ
เรามีถ่ายอะไรอยู่บ้างคะที่จีนตอนนี้
ตอนนี้ไม่ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่ที่ไทยยาวเลยครับ
อ๋อไม่มีเลย อืมไม่ได้มีอะไรที่ค้างอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มี
อืมแล้วหลังจากโควิดค่ะเราเรามองว่าแบบงานในจริงของเราจะเป็นยังไงต่อไปคะมันต้องมีมีการรับมือเปลี่ยนแผนยังไงบ้างคะ
เอ่อ จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ผมก็คาดการณ์ไม่ได้เหมือนกันเนาะคือถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วผมว่า worst case เลยไม่มีงานที่จีนเลยก็ก็คงทำงานที่ไทยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเออมันสามารถไปได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วอย่างแผนที่แบบอยากไป go inter ฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ก็ต้องพับไปก่อนด้วยใช่ไหมคะ
อืมต้องเรียกว่ามันก็ต้องทำงานตามที่เรา ทำอยู่แล้วครับทำทำไปเรื่อยๆคือเราเราอาจจะยังไม่มีช่องทางที่ชัดเจนมากว่าเราจะไปยังไงเนาะแต่เราก็ต้องตั้งใจทำมันทุกงาน
แล้วอย่างงานที่ไทยอ่ะ
ครับ
แล้วอย่างงานที่ไทยตอนนี้มันมีอะไร
มีครับก็เดี๋ยวเอ่อปีนี้จริงๆก็หมดจริงๆก็จะหมดปีแล้วเนาะก็จะมีถ่ายซีรีส์มันสองเรื่องครับก็น่าจะหมดละหมดปี ครับผม
เป็นซีรีส์อย่างเดียว
เป็นซีรีส์ครับเป็นซีรีส์สองเรื่องเลยครับ
เป็นแนวไหน
เป็นแนวเอ่อ ทั่วไปครับรักรัก comedy ครับผมแล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น thriller หน่อยๆครับ
ตอนนี้ก็ต้องโฟกัสกลับมาที่งานที่ไทยมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วอย่างเอเจนต์ที่จีนอย่างนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆเหมือนกับสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่เราเอ่อควบคุมไม่ได้เนาะเขาเขาก็ยังไม่ได้เขายังไม่ได้พูดอะไรมาผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันคลี่คลายที่นู่นแล้วผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้ยินการติดต่อมาอีกรอบครับ
อ่าสุดท้ายอวยพร GDH หน่อยค่ะ
ครับก็เอ่อ ก็ ครบรอบ ห้า ปีแล้วนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับเอ่อแล้วก็ผมเชื่อว่าบริษัท GDH จะสามารถผลิตภาพยนตร์ไทยเนี่ยออกมาได้ดีทุกเรื่องแน่นอนครับผมก็ขอบคุณที่เชิญผมมางานนี้ครับแล้วก็ยินดีด้วยครับ